สวัสดีครับก็มาพบกันนะครับช่วงเช้านะครับกับช่องพระติดเหมาในบ้านมานะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 450 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับหรือสแกน QR Code ด้านบนนี้นะครับ ก็ได้พระมาชุดใหม่นะครับพอดีไปเมื่อวานนี้ก็ไปส่งแม่ขายปลาร้าไปย่างนะครับ แล้วก็ประจวบเหมาะเจอคนรู้จักก็เลยได้ไปดูพระที่บ้านนะครับก็เลยเหมามานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับก็มีอยู่หลายองค์อยู่นะครับวันนี้นะ องค์ที่หนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ สวยมากนะครับ นี่เนื้อจะแบบขรุขระขรุขระเต็มเลยนะครับแล้วมวลสารละเอียดมาก เม็ดดำนะครับเนื้อนี่หดตัวยุบตัวมากเลยนะครับมีเม็ดดำอยู่ในเนื้อนี่นะครับ ถ้าไม่สังเกตเราจะไม่เห็นนะ แต่อย่างว่านะครับ การส่องนะครับแป๊บหนึ่งนะครับนี่จะมีดำๆอยู่ในเนื้อนี่ครับ เนี่ย เม็ดละเอียดมากนะครับ พระองค์นี้ผิวยังไม่เปิดนะครับถ้าผิวเปิดนี่ผมว่าจะเห็นหลายเลยนะครับนี่จะมีเม็ดขาวๆในเนื้อตรงนี้เนี่ยและการยุบตัวนะครับหดตัวนะครับ สวยนะครับ เกรดชัดมาก นี่มีเม็ดนี้นะครับน่าจะเป็นมวลสารที่โรยบนแม่พิมพ์ก่อนนะครับเนี่ย ก่อนที่จะกดพระลงไปนะพอเวลากดพระลงไปปุ๊บมวลสารพวกนี้มันก็จะถูกกดลงไปในแบบกับเนื้อพระเวลาผ่านการเวลาไปนะการหดตัวมันจะเยอะกว่าที่อื่นนะครับ ชมด้านหลังกันนะครับ ตรงนี้ก็มี พระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับผมเอา350นะครับเนี่ยพร้อมส่งพระมีน้ำหนักดีนะครับองค์นี้นะ นึบมือนะครับ รายการต่อไปนะครับนี่ผมได้มา2องค์นะ เป็น พิมพ์เหมือนหลวงปู่เผือกนะครับแต่ว่าดัน จะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับอย่างนี้ นี่ เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ได้มา2องค์นะ ตรงนี้มวลสารนะครับ จะหลุดออกมาแล้วนะ ขอองค์ละ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ จะมีพุงออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ผิวหิ้งนะครับนี่ดูคราบหยักใยนะครับเต็มเลยนะ นี่ ผมไม่ทราบว่าเขาเรียกพระปิดตาอะไรนะครับแต่ว่าพิมพ์เนี้ย จะเป็นทางหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ องค์นี้เอา350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญจอบนะครับเหรียญจอบ นี่ประกบข้างนะครับ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ผมไม่ทราบว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะ เขาจะมีรอยจับตรงนี้นะนี่ เป็นขีด เห็นเขาบอกว่าเป็นรอยครีมจับเพื่อที่จะ แต่งตะไบตรงนี้นะครับ ผมไม่ทราบว่าเรียกพิมพ์อะไรนะแต่เหรียญจอบตรงนี้สวยนะครับบางสวย เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนี่ บางท่านแยกกันหลายพิมพ์นะครับ แข้งตรงแข้งติดนิ้วกระดกตาขีด โอ้เยอะนะครับ ส่วนตัวก็ได้มาแบบไหนขายแบบนั้นนะครับ องค์นี้ผมเอาแบ่งปันนะครับผมขอ350นะครับเป็นผ้าเนื้อ ไปดูเนื้อใกล้ๆนะนี่ เนื้อดีนะครับองค์นี้นะ รายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หน้าใหญ่นะครับแต่เนื้อ คล้ายๆเนื้อกรรมการเหมือนกันนะแบบนี้นะ นี่ ถ้าเป็น อีกเนื้อนึงนี่เขาจะเป็นคล้ายๆว่า มีคราบเยอะๆนะครับ แต่เนื้อแบบนี้จะคล้ายๆเนื้อกรรมการแต่เป็นพิมพ์ใหญ่เป็นหูขีดนะครับพิมพ์ใหญ่นะ หน้าใหญ่นะครับหน้าใหญ่หูขีด สวยนะครับตรงนี้นะ มีแร่ทองทองข้างหลังนะครับนี่มี องค์นี้ผมเอา350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็น หลวงปู่ทวดแม่ชีบุญเรือนนะครับ หลวงปู่ทวด ผมจำปีการสร้างไม่ได้แล้วนะครับ แต่หลวงปู่ทวดนี้จะเป็นหลังยันแบบนี้ จะเป็นของคุณแม่บุญเรือนนะครับวัดอาวุธนะครับ เนื้อว่านนะครับ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็น เหรียญหล่อนะครับ มีข้างประกบ มีรอยประกบ หลังยันนะครับ องค์นี้ยังไม่ได้หาที่นะประมาณกลับมาดึกเลย 2 ทุ่มกว่านะครับ มีแพะด้านล่างนะครับ จะมีแพะด้านล่างให้ดูเนื้อใกล้ๆกันนะ นี่ครับ สวยเลยนะครับตรงนี้นะถือว่าสวยนะเป็น ห่วงอย่างนี้เลยนะครับ หูปิงนะครับ เหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อ เป็นเหรียญหล่อนี่นะครับ พอดีเมื่อกี้ลองหาดู หลวงพ่อปลื้มวัดพร้าวนะครับ ปลื้มวัดพร้าวนะครับ เหมือนเป๊ะนะครับ องค์นี้เอา350นะครับพร้อมส่งนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับเนื้อสำริดนะครับนี่ สองหน้านะครับ เป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะครับพิมพ์สองหน้านะครับองค์นี้เป็นเนื้อสำริดเก่านะครับนี่ องค์นี้ผมเอา300นะครับพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ จะเป็นพระนาคปกนะครับ วัดเสด็จนะครับ พระพิมพ์นาคปกเนื้อเมฆพัดนะครับนี่ย่นย่น รอยหดย่นนะครับ ตะไบ หลังยันนะครับหลังยันนี้ เห็นยันอย่างนี้คิดว่าเป็น หลวงปู่บุญนะครับไม่ใช่นะครับ จะเป็นหลวงปู่ใจวัดเสด็จปีก็24กว่าเหมือนกันนะครับ พระนาคปกนะครับ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ ปิดตานะครับลงรักเก่านะครับ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบหลวงพ่อนะครับอย่างนี้นะ นี่ เนื้อเก่าดีนะครับ ไม่ทราบรุ่นนะองค์นี้ผมเอา250นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ ก็ไม่ทราบรุ่นนะครับ มาเมื่อคืนนะ ไม่ได้หาประวัติเลยนะครับนี่มาเมื่อคืนเลย พิมพ์ทรงคล้ายๆหลวงพ่อทาเหมือนกันนะครับ ปิดทองเก่ามานะแล้วก็ ลักษณะเหมือนพระลงรักมานะครับ เห็นเนื้อนะครับเห็นเนื้อ เนื้อในจะออก เงาเงาพอเนื้อนอกมาจะดำๆไปเลยนะครับเนี่ย องค์นี้เอา300นะครับพร้อมส่งนะไม่ทราบที่นะครับ ลองค้นหาดูนะผมว่าพระลึกลับนะอาจจะมี สวยๆน่าสะสมนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นของหลวงพ่อ หลวงปู่รอดนะครับวัดบางน้ำวนนะครับ <coughs> มีห่วงนะครับ เป็นพระหล่อเก่านะครับ ผมไม่ทราบพิมพ์อะไรนะเพราะว่า หลวงปู่รอดนี่ก็เพิ่งจะได้มาเหมือนกันนะครับนานๆมาทีนะครับ เหรียญหล่อนี้นะครับผมเอา350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ มีรอยประกบข้างนะครับ2463นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับพระพุทธชินราชนะครับ หลวงพ่อหม่นวัดคลอง12นะครับหล่อเก่านะ นี่ให้ดูคราบตามซอกนะครับ จะเป็นผิวหิ้งนะครับตามซอกเลยนะ สวยนะครับสวยคมชัดนะ ตามแบบฉบับของพระหล่อโบราณนะครับ ชินราชพระพุทธชินราชนะครับหลวงพ่อหม่นวัดคลอง12นะครับขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ นี่ก็ผิวหิ้งมาเลยนะครับนี่ เอามาจากบนหิ้งนะครับ องค์นี้เป็น เขาเรียก กันหาชาลีนะครับอย่างนี้นะ วัดบางไทร วัดบางไก่นอกนะครับวัดบางไก่นะครับขออภัยถ้าอ่านผิดนะ ผมก็ดูลองหาข้อมูลมาดูนะครับนี่ มีหลายรูปแบบนะครับหลายรูปทรงนะครับ กันหาชาลีนะครับหลวงพ่อคอยวัดบางไก่นอกจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็เป็นที่นิยมกันนะครับนี่ หล่อเก่านะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับแล้วก็ ผิวหิ้งมานะครับ รอยประกบข้างนะครับ เล่นหากัน เป็นที่นิยมนะครับ องค์นี้ผมขอ350นะครับพร้อมส่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับหรือสแกน QR Code บนนี้นะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ